สวัสดีมิรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมากับเซิร์ฟ สี่สองแปด นะเออก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างโอเควันนี้ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะอัดเซิร์ฟ สี่สองแปด ลงทุกๆวันอ่าวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันศุกร์นะทุกๆวันศุกร์แล้วกันเป็นการอัปเดตนะเพราะมีคนขอมาว่าอยากเห็น สี่สองแปด แล้วผมก็เออเราไม่ได้อัปเดต สี่สองแปด นานละ ก็อย่างน้อย สัปดาห์ละหนึ่งคลิปแล้วกันนะ สำหรับ สี่สองแปด โอเคแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้กิจกรรมเอ่อตัวละครใหม่อย่างคิระซัมเมอร์ร้อนจะมานะก็รูปตัวละครอ่ะมันมันเข้ามาแล้วนี่ก็ไปสามารถอ่าน skill หรือทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะแล้วก็กิจกรรมเป็นแบบไหนแนวยังไงก็ใน YouTube ก็มีแล้วเดี๋ยวก็สามารถไปศึกษาก่อนได้แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมของเซิร์ฟเราก็มาพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวรอจัดเอาแล้วกันนะโอเคมาวันนี้ของเซิร์ฟ สี่สองแปด ตัวละครใหม่เข้าก็คือจะเป็นทางด้านของเนลมานะเดี๋ยวนี้เราจะสุ่มเนลมาอัพเนลมาแล้วก็จะตะลุยด่านกันแล้วก็อัปเดตนิดๆหน่อยๆมา ก่อนจะไปชมคลิปนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุด top comment ไว้ให้นะก็ไปใช้บริการกันด้วยนะยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนโอเคมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำการสุ่มอ่ะเดี๋ยวอัปเดตเล็กๆน้อยๆของ ไอ ดี ก่อนแล้วกันนะตอนนี้เลเวลอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดพลังอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนกว่าๆนะอะไรก็ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้หยกมีอยู่ เก้าพันห้าร้อย ทองอะไรมีอยู่ สามสิบ กว่าๆเติมครั้งแรกก็ยังอยู่นะยังเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตัวละครตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบสองตัวนี่ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ เอาจริงตัวละคร เอส อาร์ ตั้งแต่แรกๆก็ยังไม่มีอะ <laughs> บางตัวก็ยังไม่มีนะ เอส เอส อาร์ เนี่ยอย่างพวกเนี้ย เนี่ยยังไม่มีพวกเนี้ย อืมนั่นแหละก็ยังขาดอีกหลายตัวอยู่ก็ตอนนี้ได้อยู่ประมาณเท่านี้แล้วก็พลังตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบเก้า ยี่สิบประมาณ top อะประมาณ top ยี่สิบแล้วกันนะประมาณนี้ส่วนความเร็วตอนนี้อยู่ที่ หกพัน นิดๆอืม เศษแดงตอนนี้มีอยู่สองร้อยหกสิบเก้าแล้วก็มีนี้อยู่แปดสิบเก้าอันใช้ไปอันหนึ่งตอนชุนซุยแล้วก็อันอื่นก็มีประมาณนี้เดี๋ยวนี้เราจะมาลองใช้ดูนะว่าจะได้นิวกี่ดาว ห้าถึงหก ดาวนะห้าดาวน่าจะได้อยู่แล้วแต่ว่าผมกะจะเอาหกดาวแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอเคมาอันนี้เนี่ยจะอัปเดตประมาณนี้อ่ะแล้วหอคอยอีกอันนึงแล้วกันอ่ะหอคอยนี่อยู่ที่ประมาณนี้เลย พอละอัปเดตน่าจะมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกมาเดี๋ยวมามาทำการสุ่มเนวกัน จัดไป สุ่มสักร้อยโลแล้วกันนะ ให้มันกลมๆ โอเค อิโนเอะมา เกลือๆไป จะสุ่มทีละร้อยโลแล้วกันนะผมจำไม่ได้ว่าตัวถัดจากเนวเป็นตัวอะไรเดี๋ยวขอเปิดดูในโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ไป ป๊าบเข้าให้ นี่สามสิบ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอเค ต่อจากเนียวจะเป็นนอทอร่า แล้วก็ตู้อาวุธ แล้วก็อุนเคียวล่า มีเวลาอีกสองตู้ที่จะเก็บ อ่า เขาเรียกอะไร โทเค็น เพราะตอนนี้เราจะเปิดสักร้อยโลแล้วกัน เพราะว่าเปิดทีละร้อยโลอ่ะ ถือว่าดีสุดละ โอเค มา โอเค ฟิลมโซได้อะไร ยามี่ ยามี่ได้ยังวะ จำไม่ได้ว่ายามี่ได้ยังนะ แต่มันขึ้นอย่างนี้น่าจะยังไม่ได้เนาะ หรือมันได้อะไรก็ไม่รู้นะ ปกติแล้วถ้ามันยังไม่ได้มันต้องขึ้นเป็นเศษตัวละครอย่างนี้เนาะ อินตะโฮมรัน ตอนนี้เปิดไปหกสิบ อ่ะอีกสามสิบ ส่วนเศษเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดทีหลัง มา คิระอิซุรุ เอ้ย เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ยี่สิบ โอเค ภาพก็ให้ แล้วก็อีกสิบครั้ง ตัวละครซ้ำก็มาซ้ำจริงๆเนาะ ไอตัวไม่มาก็ไม่มาเลย ไป จัดไป อิสเนะ โอเค อันนี้ได้ เก้าสิบโลเรียบร้อยแล้ว น่าจะได้แค่ห้าดาวนะ ดูจากสภาพแล้วหกดาวไม่น่าจะไหว ที่จริงอยากได้หกดาว แล้วก็อยากได้หกดาวตอนแรกเลย จะได้อาวุธปลุกตื่นด้วยไง โอเค อันนี้เดี๋ยวเรารวมตัวละครก่อน โอเค เนวม้ามา แล้วก็มีอยู่เศษแดงอยู่สองร้อยเจ็ดสิบอัน เดี๋ยวนะ หกดาว อ๋อ ถ้าหกดาวมันจะได้เป็นอันนี้ถึงเลเวลหกสิบสอง ห้าดาว ห้าดาวตอนนี้ยังไม่มี โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองอัพกันว่าจะได้ขนาดไหนนะ โอ้ อิสเนะก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย นี่เรามีตัวละครใหม่ถึงสี่ตัวเลยเหรอ เฮ้ย อิส อิสเนะก็ยังไม่ได้ ฮัท เอ่อ อะไรนะ ฮัท แล้วก็มียามี่ มีนี่ โอเค มา สี่ตัวใหม่ๆ อัพไปสดๆก่อนว่าจะได้เท่าไหร่นะ ว่าจะได้เท่าไหร่พลัง ส่วน แล้วก็ปัจจุบันเลยก็คือเราไม่มีหินม่วงแล้ว หินม่วงเราไปใช้อย่างอื่นหมดเรียบร้อยแล้ว ใช้ใส่ตัวอื่นหมดแล้ว ตัวอื่น ตัวอื่นก็ต้องใช้อ่ะ เออ เลยไม่ได้เก็บไว้ให้เนียวเลยนะ เดี๋ยวค่อยหาใหม่แล้วกัน อย่างที่บอกไปนะ ผมว่าเนียวมันใช้ได้นานนะ เพราะฉะนั้นแล้วจัดไปเลย โอเค เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด ตัน ส่วนตัวไอ้พวกนี้ต้องเอาห้าสิบ ปั๊บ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  ห้าสิบคือทำกรอบม่วงได้นะ ปัจจุบันตัวผมคือต่ำสุดเลยคือกรอบม่วง กรอบม่วง เลเวล เอ่อ skill ก็คืออัพ ห้าสิบ มันเป็นเทคนิคการดันพลังนะ อันเนี้ย ถ้าจากอัพไอ้พวกนี้เสร็จหมดทุกตัวแล้วผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสิบ เจ็ดสิบแปด หรืออาจจะสักสิบห้าได้นะ พลัง อันดับพลัง สี่สองแปด ก็ไม่ได้อัปเดตนานมากๆ แต่ก็ยังเล่นอยู่นะ เล่นอยู่ทุกวันเลย ยังเล่นเหมือน ไอ ดี หลักเลยอะทุกวัน เล่นพอๆกับ ไอ ดี หลักเลยเอาจริงๆ เพียงแต่ว่าใช้หยกน้อยกว่า ไอ ดี หลักเยอะมาก เพราะ stamina ซื้อประมาณวันละห้าครั้ง แล้วก็ตัวละครแล้วก็เปิดจำกัดหน่อย เพราะ ไอ ดี นี้เป็นสายฟรีเนาะ เพราะฉะนั้นต้องดองของหน่อย แต่ว่าตอนนี้เป็นการใช้หยกนะ กิจกรรมใช้หยกมา เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังพอใช้ได้ อาจจะรอใช้พรุ่งนี้นะ เพราะพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมอีเวนต์มาใหม่ โอเค อันนี้เปิดไป ห้าสิบ ห้าสิบ อัพ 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 เข้าไป โอเค อันนี้ เอ่อ มีอีซนี่อัพได้ อ๋อ ไปอีซนี่ได้มาสองตัว กว่าจะได้ก็ได้มาดียัง โอเค อันนี้เดี๋ยวนะ อัพไป อันนี้เรายังอัพกรอบไม่ได้ เอ้ย เรายังอัพกรอบไม่ได้ เพราะ stamina เราต้องไปใช้ โอเค อัพดาวก่อนแล้วกัน อัพดาว อัพดาว อัพสี่ดาว อัพห้าดาว หกดาวผมว่าไม่น่าจะได้นะ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะได้แค่ห้าดาวหรอมั้ง เอานี่เอาเป็นเนลร่างแรกแล้วกันนะ เนลเด็ก ไอ ไอดีเนี่ย ลืม ไออันเนี้ย ตอนที่วัน เอ่อ เนี่ย ที่ทีมงานเขาแจกมาเนี่ย ลืมใส่ ไอ ดี นี้นะ ลืมเอามาใส่ ไอ ดี นี้ ไปนึกได้ตอนวันสุด ไอวัน อ่า วันถัดมาจากที่มันหมดแล้ว สมมติมันหมดหกโมงใช่ไหม ผมนึกได้ตอนประมาณบ่ายโมงของวันที่มันหมดแล้วอะ เออ คือแบบโคตรเสียดายเลยนี้ เออ เซ็ง โอเค มา อัพ โอเค ห้าดาว ต่อไปถ้าหกดาวมันต้องใช้ สองร้อยสี่สิบป่ะ สองร้อยสี่สิบ อัน ตอนนี้เรามีอยู่ มีโอ้มีอยู่ยี่สิบสาม ไอ้ขาดสองร้อยอัน สองร้อยอันไม่ได้ ไม่น่าจะไหว โอเค เอาแค่ห้าดาวแล้วกันนะ หกดาวไม่ไหวก็เอาห้าดาวไปแล้วกัน อย่างน้อยได้วุฒิปลุกตื่นมาขั้นหนึ่ง ที่จริงอยากทำหกดาวมากกว่านะ แต่ว่าแค่นี้ก็แค่นี้ ไป อันนี้อัพได้ถึงยี่สิบ อัพได้ อัพสิบห้าก่อนแล้วกัน basic basic ปกติตัว สิบห้า แล้วเดี๋ยวกรอบค่อยไปอัพทีหลังอีกทีหนึ่ง น่าจะอัพอีกนานอยู่นะ กว่าจะใช้งานได้ อันนี้ก็อัพไป ตัวอื่นก็อัพไปสีฟ้า โอเค แค่นี้ก็ได้ระดับหนึ่งละ ที่จริงเรามีอยู่สอง เอ่อ มีอยู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหยก เอ่อผมไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวนะหนึ่งหมื่นหยก เรามีหมื่นหยกกับอีกหกสิบโทเค็นหมื่นหยก มันสุ่มครั้งละเท่าไหร่นะสองพันกว่าๆใช่ไหมผมว่ารวมๆทั้งหมดน่าจะสุ่มได้อีกร้อยอันเอ้ยแต่ว่าเศษมันขาดตั้งสองร้อยเศษสองร้อยเศษผมว่ายังไงก็ไม่มีทางหาได้หรอก อ่ะน่าจะต้องตัดใจเอาแค่สี่ดาวก็พอ ไอ้เมียสี่ดาวห้าดาวเอาแค่ห้าดาวก็พอนะตัดใจไปแล้วกัน กะจะทำหกดาวให้สุดๆไปเลย ได้แค่นี้ก็แค่นี้ ยามี่ไม่ได้ แล้วเราได้ตัวอะไรมาอีกนะยามี่อิซาเนะ แล้วก็ฮัทโอเค ฮัท โอเคคอลเลกชัน ปั๊บแล้วก็ไฟล์ตัวละคร มา แล้วก็ยามี่โอเค ความเร็วจากตอนแรก จากตอนแรก หกพัน ขึ้นมาอีกสองร้อยนะก็ถือว่าขึ้นมาเยอะอยู่ โอเคอะไรก็จะได้เป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวเราไปตะลุยด่านกันตอนนี้พลังอยู่ที่หนึ่งล้านหกกว่าๆก็ขึ้นมาเป็นอันดับสิบหกยังไปได้ต่อแต่ว่า ไอ้แค่นี้ก่อนเออเอาแค่นี้ก่อนมาเดี๋ยวเราไปตะลุยด่านหลักกัน อยู่ที่ยี่สิบเอ่อตั้งแต่ยี่สิบขีดเท่าไหร่ไม่รู้จนถึงยี่สิบขีดสิบนะ มาเซตตัวละครเดี๋ยวนะ โอเคเป็นเซตนี้ทีมทีมหลักมาตรฐานเลยตอนนี้ เพราะทีมหลักผมใช้เป็นทีมเนี่ยปัจจุบันอยู่เลย เปิด auto น่าจะชนะอยู่นะ มันไม่น่าจะเก่งมากหรอก อือหือ ปั๊บปั๊บ ซัดเข้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไป มา ที่จริงผมว่าออโต้ก็น่าจะชนะนะ ตอนแรกวันนี้กะจะเอา อันนี้มันติดอะไรอ่ะ มันค้างเหรอ เมาส์มันยังขยับได้นะ ไม่แน่ใจว่าค้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปให้แล้วกันนะ โอเคได้ละ จะว่าค้างไหมมัน <laughs> อ่ะอ่ะเดินเอออะไรเนี่ย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเคน่าจะได้ละ ไป auto ไปแล้วกัน ตีไป ตีไป ชิวๆไปนะ ด่านไม่น่าจะเก่ง เอาจริงๆ ถ้าตีเองมันก็จะง่ายกว่าแหละ แต่ว่า ด้วยความขี้เกียจนะเนาะ แต่ถ้ามันไม่ผ่านจริงเดี๋ยวค่อยไอ้นี่แล้วกัน ถ้ามันผ่านก็ปล่อยไป ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส ไป ulti จัดเข้าไป เพราะถ้าตีเองอ่ะ มันจะตี เวลาตี skill ย่อยอ่ะ เราจะกดให้มันติด perfect ได้ แต่ถ้าเป็น bot อ่ะ มันจะตี มันจะตีไม่ค่อยติด perfect หรอก มันจะมั่วซั่ว มั่วซั่ว มั่วซั่วไปหมดนะ จัดเข้าไป แต่จริงถ้าตีเองมันก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะ แต่นี่คือผมอัดไปแล้วก็สไลด์โทรศัพท์ดูเฟซไปนะ <laughs> เพราะว่า เพราะปล่อยให้มันตีมันก็ตีชนะไง เราก็แค่ เนี่ยแหละ ชิวๆไปนะ เนี่ยแหละชีวิตผม <laughs> อัดคลิปไปแล้วก็สไลด์โทรศัพท์ไปนะ ตีเข้าไป เนี่ย อ่า เอาจริงๆเนี่ย ไอเซนเนี่ย ไอเซนตีติด skill ย่อยอ่ะ และยิ่งติดคีย์ด้วยเนี่ยแรงมาก อันนี้ไอเซนผมใส่เป็น soul ของ เอ่อ อิชิดะนะ ปกติแล้วถ้าไม่ใส่ soul อิชิดะก็ตีแรงเหมือนกัน แต่ว่าพอใส่แล้วก็ทำให้ตีแรงขึ้นไปอีก คือแบบโคตรดีอ่ะ แล้วก็เมื่อวานนะ เมื่อวานรีโซคิ อ่า รีโซคิไปครั้งหนึ่ง พูดเลยว่า ตอนนั้นโซคิผมมันยังไม่มี ยังไม่มีสายใช่ไหม ผมก็รีไป ผมก็ ผมก็พูดเลยว่า ติดอันไหนก็ได้ ยกเว้นโล่ ติดอันไหนก็ได้ ยกเว้นโล่ เออ แม่งติดโล่เลย กดทีเดียวปุ๊บติดโล่เลย คือแบบ โคตรเหี้ยเลย คืออะไรเนี่ย ติดโล่คือไม่ต้องติดซะยังจะดีกว่านะ ตัวละครสายโล่ที่ใส่โซคิ ผมว่ามันไม่ค่อยมีหรอก มันแทบจะไม่มีเลย แต่ดันจะ แต่ดันติดอ่ะ คือแบบโคตรโชค แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ บุญมีแต่กำบังอะ โอ้นี่ตายสอง โอเค ถ้าตายสองก็ไม่ได้นะ ตายสองต้องเล่นใหม่ เพราะด่าน อ่า ด่านปกติก็คือตายได้แค่ตัวเดียว ถ้าตายสองตัวก็คือต้องได้แค่สองดาว อ่ะเขาให้ แต่จังหวะเมื่อกี้มันตี skill ย่อย ต่อให้เราเล่นมือเองก็น่าจะแพ้อยู่ดีนะ มา นี่เดี๋ยวเล่นมือไปแล้วกัน skill ไม่ได้เลยสักตัว ฟันเข้าไป ไปดูนะ skill ย่อย ถ้าติดคีย์นะ โคตรแรง เนี่ย เนี่ย ตายเลย โคตรแรง แรงจัดเลย skill ย่อยเซนติดคีย์เนี่ย มา ตีต่อ ปั๊บ ลูกกระจอกโดนตีเดี๋ยวตาย โอเค ไปต่อไปต่อ จะต้องรีอ่าไม่ใช่รีเขาเรียกอะไรต้องเล่นต้องไปเล่นด่านเมื่อกี้โอเคผ่านละของรางวัลก็นี่เลยห้าร้อยกว่าบาทได้อ่าได้หยกได้หินอันนี้ถ้าเติมกับร้านที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ Stella Gold Plus นะก็น่าจะเหลือสักสี่ร้อยกว่าๆนะสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยต้นๆเอ้ยสี่ร้อยกลางๆประมาณนั้นก็นั่นแหละถ้าใครจะเติมแต่ว่า ไอ ดี นี้คือสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ฟรีไปให้ได้ตลอดแล้วกันนะแต่เอาจริงๆอ่ะอยากเติมเอาโซอาชูล่าเพื่อใช้ในการผ่านหอ มันจะผ่านสบายมาก แต่ด้วยความที่เราจะเล่นสายฟรีก็เลยต้อง กัดฟันไปเอาเท่าที่ไหวแล้วก็เห็นบอกว่าของเซิร์ฟนอกคนที่เล่นสายฟรีของเซิร์ฟนอกอ่ะเขามีโซอาชูล่าด้วยนะไม่แน่ใจว่าเขาได้ได้ไงเหมือนกันนะเลเวลเก้าสิบเก้าโอเคมาเดี๋ยวเล่นด่านอีกรอบนึง ด่านนี้ ไป ตีมันตีมัน อืมอันนี้ตี skill ย่อยสองตัวโอเค ตายไหมโอเคตายอยู่ ตายไปหมด เฮ้ยตีขี้ตายไหมตีขี้ เออเนี่ย one hit เลย one turn kill โคตรเอาเรื่องอะ มาเรียบร้อย อันนี้นะแพ็คเติมถามว่านี่คุ้มไหมก็ อันเนี้ย มันก็ยังพอหาฟรีได้อันนี้มันก็ยังพอหาฟรีได้แต่อันเนี้ยอันเนี้ยจำเป็น ถ้าให้เลือกเติมอันนี้นะผมว่าไปเติมแพ็คร้อยห้าสิบบาทดีกว่า นี่ นี่แพ็คนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าเติมกับร้านก็ร้อยห้าสิบเติมแพ็คเนี้ยร้อยห้าสิบได้สี่อันน่าจะคุ้มกว่าส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวหลังๆก็หาได้อย่างไอดีสายฟรีตอนเนี้ยผมก็มีอันนี้อยู่สามเม็ดถ้าเรามีอันนี้แต่เราไม่มีหินรีก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วผมว่านี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะก็ข้ามได้โอเครับของรางวัล สามร้อยได้ห้า เอ่อได้ ได้ห้าสีแดงตอนนี้มีหยกอยู่หนึ่งหมื่นหยกแล้วก็ตัวละครอันนี้น่าจะปลดแล้วตัวหนึ่งโอเคเป็นอุนคิอล่ากับไวจิโกะ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะทำเป็นไวจิโกะสี่ดาวแต่ว่า เรามีไวจิโกะสองดาวอยู่เนาะสองดาวเพราะผมจะทำมาเล่นเป็นทีม ซี ซี จะใช้จะใช้อิจิโกะเป็นตัว ซี ซี โซขนนกเพราะตอนนี้ผมมีโซขนนกแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูโซก่อน ไอ ดี นี้มีโซนี่โซทำร้ายห้าดาวตรงสายของมาซึโมโตะอันนี้สายมาซึโมโตะแล้วก็โซคิอย่างที่บอกไปรีครั้งแรกได้ติดโล่นี่ แล้วก็โซนี้มองกระจ่างอ่าได้มาตรงสายเลยพอดีได้มาตรงสายเองเป๊ะๆไม่ต้องรีอยู่ที่สี่ดาวอยู่แล้วก็โซอ่าโซขนนกอันนี้ก็ได้มาตรงสายเลยไม่ต้องรีให้ปู่ยามะก็เลยคิดว่าจะทำปู่ยามะสี่ดาวหรือจะทำไว้อิจิโกะสี่ดาวดี เพราะมันสามารถ skill ได้ตั้งแต่เธอแรกทั้งคู่แล้วก็โซอันที่สามที่จะใส่ให้ก็จะเป็นโซฮานาทาโร่แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้รีเดี๋ยวค่อยรีมันใช้แค่สองเม็ดในการรี เรายังไม่มีอยู่ดี โคตรจนเลยดีนี้ โอเค แล้วก็นี่จะเป็น อ่า นี่เป็นไหนวะ โซสะท้อน โซ โซบล็อก แล้วก็โซนี้ โซเซน โซเลือด แล้วก็อันนี้โอไมดะ รีได้ดาบ ก็เลยเอาให้ อ่า เบียคุยะ แล้วก็อันนี้อิชิดะ รีได้ดาบ ก็เอาให้ไอเซน เพราะไอเซนตี skill ย่อยแรงมาก แต่ถ้าเบียคุยะรี เขาเรียกอะไร ถ้าเบียคุยะ stack ครบอะ มันก็แรงกว่า แต่ว่ามันไม่ได้ปลุกตื่น เพราะฉะนั้น stack มันเก็บยากเลยเอานั้นไป แล้วก็มาซึโมโตะใส่เป็นอิจิโกะช่วย boost damage แล้วก็รีให้ตรงสาย อันนี้คือแนะนำเลยนะ ก็คือถ้าเป็น soul ช่องที่สามให้รีก่อน ถ้า soul ช่องที่สามรีอ่ะมันใช้แค่สองหินม่วง แต่ถ้าเป็นโซ อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอก soul ช่องที่สามสิ โซสีม่วงทุกอันถ้ารีใช้สองอันใช้สองหินม่วง แต่ถ้าเป็นโซสีทองถ้ารีใช้สี่หินม่วง เพราะฉะนั้นแล้วโซช่องที่สามอัพเป็นสีม่วงแล้วรีให้ตรงสายตัวที่เราอยากได้ก่อน แล้วค่อยอัพเป็นสีทองทีหลังถึงจะคุ้มนะ อันนี้คือ trick ที่คนดูบอกมา แล้วผมก็มาลองแล้วเออมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอเคอันนี้ อ่ะรีไปต่อ ที่จริงเรา เราสามารถอัพดาวตัวละครได้อีกนะ แต่ว่าเรามาอัพอันนี้ก่อน อัพแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ด้วยนะ ไม่มีไม่มีตัวละครใส่ อัพดาว อัพกรอบไว้แต่ว่าไม่มีตัวละครใส่ เพราะมันต้องใช้หินม่วงในการปลดช่องสาม และซึ่งกูไม่มีหินม่วงครับ นี่อัพไปอีกอันนึง เออเออเรามีอันนี้ด้วยว่ะ อันนี้เอามาได้เป็นสีนี้เลย อย่างที่บอกไปนะ ไม่มีหินม่วงรี โอเค อันนี้ต้องใช้ สี่สิบ แล้วก็แปดสิบเป็นร้อยยี่ อ่า ร้อยยี่ลบหกเหลือร้อยสิบสี่ ร้อยสิบสี่ เท่ากับว่าเราต้องเปิดอันนี้ ร้อยยี่สิบ โอเค เราต้องเปิดอันนี้ให้ได้อีก อีกแพ็คหนึ่ง เราถึงจะทำไว้จิโกะได้ ผมอยากเล่นไว้จิโกะมากกว่า เดี๋ยวรับรางวัลก่อน รางวัลเมื่อกี้เรารับ เออ เรารับไปแล้วนี่หว่า โอเค ด่าน edit เออ ลืมด่าน edit เลย โอเค มา เล่นด่าน edit ต่อก่อน ไป เล่นมือแล้วกันนะ ชิวๆไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป ไอเซนตี skill ย่อย อย่างที่บอกนะว่า ไอ ดี นี้เราจะเล่น เราจะปั้นไอเซน เฮ้ย โอ้โห อีกนิดเดียวแม่งก็จะตายก็ไม่ตาย ถ้าตายแล้วไอเซนตียามี่ก็มีโอกาสตายอีกตัวนึงอะ โห ผมว่ายังไง ไม่น่ารอดว่ะ ตี นั่นไง เฮ้ย โอเคได้อยู่ เฮ้ย ติดตายเกิดว่ะ แต่ว่าพวกนี้ไม่มีติด skill เลยอะ ไป นอกจากว่าจะตียามี่ตายนะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป ตายไหม ไม่ตาย ไม่ติดคีเลย ถ้าติดคีก็ตายแล้วเนี่ย เอ้ย อยู่ดี <laughs> ทำไมอยู่ดีทีมเราก็เหมือนจะถึกขึ้นวะ ตอนแรกยังไม่เห็นจะถึกแบบนี้เลย โอเคตีไป โอ้โห ไม่คีเลย โอเคอะ โอเค อย่างน้อยก็ยังได้สามดาว โอ้โห ลุงซันเงสึช่วยไว้ทันพอดีเลย ถ้าไม่ติดตายเกิดของซันเงสึก็ไม่ได้ ป่านนี้ได้สองดาวต้องรีใหม่ละ แต่นี้ติดตายเกิดเลยได้ไป มา อ่า ตีตัวบนก่อนแล้วกัน เอ้ยจริง จะว่าตีตัวบนหรือตีตัวล่าง ตัวบนอันติเดี่ยว ปกติตัวละครอันติเดี่ยวมันแรงอยู่แล้ว ตายไหมโอเค ตาย อันล่างติดบล็อกเฉย อือหือ ปั๊บปั๊บ โอเค แนวหลังยังไม่ตาย แนวหน้า แนวหน้าตายหนึ่งครับ ตายสองครับ ยังไงแม่งก็ต้องรีอ่ะ ไม่ผ่าน รู้สึกว่ามันจะยากมากเลย เดี๋ยวต้องไปทำทีมมาก่อนแล้วค่อยมา มาตีดีกว่านะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ผ่านแน่นอน จะได้แค่สองดาวสองดาวไปเรื่อยแล้วก็จะเสีย stamina นะ ไม่คุ้ม เดี๋ยวเอาไว้แค่ด่านนี้ด่านสุดท้ายพอ แล้วก็เดี๋ยวไปอัพกรอบตัวละครแล้วก็เอาทีมเนลมา ถ้าใช้เป็นเนลมา มันจะได้อัตราลด damage ทั้งทั้งทีมด้วย เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวใช้เนลมาดีกว่า ต้องรอปั้นอีกหลายวันอยู่นะ กว่าจะได้ เสียดายทำหกดาวไม่ได้ โอเค อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สำหรับด่านเดี๋ยวเราไปอัพอย่างอื่นเพิ่มก่อน เอ่อ ที่จริงเรามี ขีทองซื้อ stamina ซื้อ stamina มันต้องสิบครั้ง หก เจ็ด แปด ซื้ออีกสองครั้งไหม เอ่อ ซื้ออีกสองครั้ง จะได้ปั้นเนวเร็วขึ้น ปั้นตัวละครอื่นอีก อ่ะ เดี๋ยวซื้อสองครั้งเป็นแปดครั้งแล้วกัน ไม่ซื้อสิบนะ ไม่ซื้อสิบ เพราะว่ามันไม่ได้ของ ได้แค่แปด แปดได้ของ แต่ว่าสิบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราแค่นี้พอ แล้วก็ อัพของหน่อย โอเค แล้วก็อันนี้ ไม่แน่ใจว่ามันใช้ตอนเลเวลอะไรวะ สิบกว่า สิบกว่า สามสิบ ใช้หนึ่ง ทีมมันต้องใช้หนึ่งหรือใช้สองเนี่ย
驚くことはないだろう。
อ้อ มันใช้ I มันใช้ วี ไอ เลยเหรอ โอเค วี ไอ เรามีอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำการอัพ เอ่อ อัพเนลม้าก่อนแล้วกันนะ
ダンサドール・ベルデ。
มา ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค หมดละเรียบร้อย แค่นี้แหละ งบหมด โอเค แล้วเดี๋ยวต้องอัพอันนี้อีก ไม่มีของปล่อยไปก่อน ได้แค่นี้แหละ หมดแล้วงบ เล่นสายฟรีนี่มันลำบากจริงๆ โอเค อันนี้อัพ เอ่อ ตอนนี้เราอัพเป็นทางด้านของอันนี้ก่อน โอเค หมดเกลี้ยง หมดทุกอย่างจริงๆเว้ยเฮ้ย อ่ะ กดสิ โอเค น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ วันนี้น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เป็นกิจกรรม อ่า สุ่มซัมเมอร์แล้วกันนะ ผมขอ ของเซนไว้แล้ว ไม่แน่ใจว่าเซนจะเติมกี่แพ็คนะ แต่ว่ารอดูได้เลยนะ สำหรับคลิปพรุ่งนี้ในการสุ่มของ ไอ ดี The Last Hope นะ อาจจะ มีเกินหลักพันรอบนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าน้องเขาจะเติมขนาดไหนนะ โอเค ก็วันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับการอัปเดตเซิร์ฟ สี่สองแปด นะ ก็ไม่รู้นะว่าชอบหรือเปล่า แต่ว่าไหนๆก็เราเล่นเซิร์ฟนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีคนดูขอมาว่าอยากให้ทำ เอ่อ สัปดาห์ละคลิปก็ยังดี อ่ะ ก็เดี๋ยวจัดให้สัปดาห์ละคลิปทุกๆวัน ทุกๆวันศุกร์แล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อมันจะไปตรง เอ่อ รอบอื่นๆของวันศุกร์จะเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหม เราจะได้สุ่มตัวละครใหม่ใน ไอ ดี นี้แล้วก็ปั้นให้ดูไปด้วยเลยว่าจะเอากี่ดาวยังไงนะ โอเค ก็ก่อนจากกันก็ขอฝากสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย ลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักไว้ใน top comment ปักหมุดไว้ใน top comment นะ ก็นั่นแหละ ตามนั้นเลย โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม